อันนี้อยู่กับ cx-3 2.0 Comfort นะครับ หรือเรียกว่าตอนนี้เรียกว่าตัวนี้น่าใช้มาก ๆ เลยนะ ออปชันครบครันนะครับ ตัวนี้มีซันรูฟแล้วเรียบร้อยนะครับผม รวมทั้งนี่ มองเห็นจุดตรงนี้นะ กล้อง 310 องศานะครับผม มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังนะ ไฟตัดหมอก ไฟหน้า LED แล้วเรียบร้อยนะ อันนี้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ มาพร้อมกับกุญแจ Keyless Go นะ กุญแจไว้กับตัวเราปลดล็อกรถนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีกดปุ่ม start นะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวนี่ ระบบเตือนมุมอับสายตานะครับ หรือ blind spot monitoring นะครับ อันนี้ก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้เยอะนะ อันนี้ต้องบอกว่าไฮไลท์คันนี้อยู่ที่ว่าอันนี้เป็นปี 2022 นะ จะได้ตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับผม แล้วก็มีตัว lumbar support ตรงนี้นะ แล้วก็ memory seat set เบอร์ 1 เบอร์ 2 ได้นะครับ มี cruise control ล็อกความเร็วพวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียงครบครันเลย สภาพยังใหม่ ๆ อยู่เลยคุณพี่ อันนี้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีออโต้โฮนะ หรือตอนติดไฟแดงกดปุ่มนี้นะครับ เบรกโดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะ ตัวนี้ตัวกล้องนี่พอเห็นเป็นรูปจริง ๆ นี้กล้อง 310 องศาแบบนี้นะครับ เนี่ยอยากให้ดูแผงข้างเบาะนี่ต้องบอกว่าสภาพใหม่มากอ่ะเดี๋ยวผมลงมัน อ่ะอยากให้ดูจริง ๆ ว่าสภาพใหม่จริง ๆ นี่เราทำการสปาภายในภายนอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม รถทุกคันเราจับเช็คระยะหมดนะครับ เพิ่งเช็คระยะประวัติครบพร้อมใช้งานเลยนะครับคุณพี่ ต้องบอกว่ารถสวยเกรด 5 ดาวมั่นใจได้เลยนะครับ มีซันรูฟด้วยนะครับนี่ ครบคันเลย อ่ะเดี๋ยวดูห้องโดยสารตอนหลังกันนิดนึงนะครับผมสภาพแบบนี้เลยนะครับผมรถสวย มั่นใจนะครับ สภาพแบบนี้เลยคุณพี่ สภาพไม่ค่อยได้ใช้งานเลย อ่ะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูsizing กันหน่อยนะครับ เปิดเพื่อความโปร่งหน่อย นี่ ผม headroom ประมาณนี้นะ ผมสูง 170 headroom legroom ประมาณนี้ นั่งกว้างสบายเลย ดี ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรถยกสูงนะ แล้วก็ขับขี่ง่ายนะครับผมวิสัยทัศน์ดีนะ ออปชันมีให้ครบครันเลยนะ อันนี้รองรับ Apple CarPlay แล้วด้วย เปิดเช็ค body กันนิดนึงนะครับ อ่ะ อันนี้เมสปอตเดิมนะครับ ฝาเดิมไม่มีขยับนะครับผม สภาพสวยๆ แบบนี้เลย รถสวยอุบัติเหตุนะครับ มั่นใจได้เลยนะ ทุกคันเราขายแต่รถสวยนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงนะครับ อ่ะ นี่นะครับให้ดูนะซิลิโคนเดิมนะครับ บริเวณสีเหลืองๆครีมๆนะครับผม อ่ะ อันนี้เป็นรถสวยไม่มีชนนะครับ ถ้ามีรอยทำสีก็จะไม่มีซิลิโคนแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมพยายามเปิดทุกซอกทุกมุมให้ดูนะครับผม เรียกว่าคุณพี่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลนี่ก็ดูคลิปนี้เดียวจบเลยนะครับผม ผมพยายามเปิดให้ดูหมดเลยนะทุกซอกทุกมุม อันนี้เมสปอตหรือเมนอาร์รอยเดิมนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆนะครับอันนี้เป็นการเช็คโครงสร้างหลักนะถ้ารถมีรอยเชื่อมรอยทำสีมาเนี่ย ดูออกแน่นอนนะครับผมรถของเราตรวจโดยช่างประสบการณ์นะเรา double check ด้วยนะตรวจกับ third party นะครับมีใบ inspection report กับบริษัทตรวจรถชั้นนำนะครับ ก็เราได้เกรดสูงสุดนะครับ ก็เรียกว่า เราได้รถสวย แล้วก็เรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับมั่นใจรถสวยราคาดีเรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา รถสวยเดิมนะครับผมไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆนะครับ อันนี้ก็สังเกตนะ pattern ซ้ายกับขวาจะเหมือนกันนะอันนี้ก็สวยๆเดิมๆเลยนะ เม็ดแต้มแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องน้องกันหน่อย เปิดมาฝาเดิมนะครับผม ขาหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆนะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับผม รถสวยมั่นใจนะครับคุณพี่ ต้องบอกว่า คันนี้มีทั้งสลูป มีกล้อง310องศาและเลขไมล์เพียง 40,000 ประหยัดไปกว่า 40% รถใหม่ 800,000 880,000 นะครับคุณพี่อันนี้กับราคา 549,000 บาทนะฟรีดาวน์0 บาทผ่อนเพียง 9,000 ต้องบอกตัวนี้น่าใช้นะสำหรับ model year 2022 นะครับผมก็จะได้ตัวเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory seat นะแล้วก็มี Charging Wireless แล้วเรียบร้อยนะได้แม็กขอบ 18 แบบนี้นะครับอันนี้ได้ตัวกล้อง360องศาด้วยนะต้องบอกตัวนี้น่าใช้นะต้องบอกว่า CX-3 เนี่ยเรามีกันหลายคันนะครับไม่ว่าจะเป็น สีขาวสีแดง สีเทาดำนะครับสีเทานม มีหมดเลยนะครับ CX-30 เราก็มีเยอะนะ มีหลายคันเลย CX-5 เราก็มีนะใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเรามีอัปเดตรถทุกวันเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนิดนึงนะครับรีบมาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ